ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เรามาสุ่ม Assoluto อี พี ที่เอ่อหกแล้ว ห่างหายกันไปนานเหลือเกินครับ ก็ขี้เกียจทำมาพอดีนะ <laughs> ขอโทษที วันนี้ผมพากเองนะครับ ก็นะ ก็วันนี้จะมาสุ่มนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่หน้าเมนูแล้ว อันนั้นตอนนี้ผมกดสุ่มไปแล้วนะ ตอนนั้นช่วงนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ไอ้นี่รถคันนี้มานะครับ ก็เป็นรถ เอ่อ สองสี่ศูนย์ แซด จาก Midnight วังกังครับ ก็ถ้าใครไม่รู้จักก็จะสามารถไปหาดูกันได้นะ ก็เป็นเรื่องการ์ตูนที่น่าจะสนุกเหมือนกันนะ นะครับ ส่วนที่เหลือก็ตามนั้นครับ เกลือแดกครับ ตามสภาพเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมมีคูปตัวคูปองประมาณเจ็ดใบนะครับ ก็ผมจะสะสมนิดนึงนะครับ ก็ผมอาจจะเออก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นไงครับ นี่ดูโชว์รถให้ดูด้วยนะครับ <laughs> ดูก็ <laughs> นะสำหรับรถคันนี้นี่น่าจะมีประวัติที่น่าจะยาวอยู่เหมือนกันครับ ก็ไปหาดูช่องพวก พวกยานยนต์อะไรอย่างเงี้ยรู้เปล่าไม่รู้อะช่องประวัติรถอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับ ได้เข้ามาลงวงการรถแบบใหม่ๆครับ อันนี้คือสนามใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าสนามอะไร ฟูจิสปีดวาเฮ้ย เดี๋ยว ฟู ฟูจิสปีดวอลอ๋อโอเคโอเคโอเค ขอโทษที่อ่านผิดครับ อ่า เรามาลองสนามนี้กันนะครับ ก็สนามนี้มันน่าจะเล่นไม่ยากเท่าไหร่ แต่รถของผมมันมันขับหนึ่ง นี่มีภายในด้วยนะครับ นี่เกมนี้มีแบบว่าสมจริงมากๆเลยครับ แต่ภาพเกมดูแหลกนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ หายโค้งครับ ตอนนี้มันปัดตรงทางนี้นะครับ ก็ผมอาจจะเพราะว่ามันเป็นด้วยมันเป็นรถขับหนึ่งด้วยนะครับ ก็มันไม่ใช่ขับหนึ่งดิ ขับสอง แล้วก็เป็นขับหลังด้วย อาจจะมีอาการ understeer หรือ oversteer นิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษ <laughs> ไม่ได้ขับนะแต่เกมอาจจะดูแหลกนิดนึงครับ ก็ต้องขอโทษนิดนึงนะครับ เพราะว่าอัด อัดไว้มันก็อาจจะแหลกๆนิดนึง ก็ต้องขอโทษนิดนึง ปัดอีกแล้วครับ <laughs> มันขับยาก ผมก็เลยกดออกแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ไม่สามารถขับเต็มได้ว่ารถคันนี้มันขับยากจัดๆเลยครับ มันขับหนึ่งด้วยประเด็นนะครับ ครับ เราไปทดลองกับสนามความเร็วกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ผมได้กดมั่วไปนิดนึง โอเค ตอนนี้กำลังเริ่มไปนะครับคุณดู อ่า เปิดมาก็ผัดเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ยัง อันนี้ยัง อันนี้กำลังจะไปทดสอบอยู่ อันนี้กำลังไป อันนี้คือผมสงสัยเหลือเกินนะครับว่าทำไมไฟหลังมันยังเปิดอยู่ ก็เลยงง ผมก็เลยไปดูไฟหน้าของผม เอ๊ะ มันเปิดนะครับ ก็ ไม่มีปุ่มเปิดไฟนะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มนะครับ ผมเป็นผู้พากย์อย่างเดียวเลย ความเร็วก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างก็บอกผมด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับ See you again next time. Goodbye ครับ บ๊ายบาย.